Good afternoon ค่ะ Good morning everyone คุณกำลังอยู่กับเพชรปากปลาร้าหน้าเป๊ะค่ะ ผู้หญิงที่ทรงพลังที่สุดในยุคโซเชียลมีเดียค่ะ สวัสดีแม่จ้อค่ะ แม่กลับสารยาวันไหนยังไม่สะดวกเลยค่ะ ผู้หญิงคนนี้ยังไม่สะดวกค่ะ ขอใจส้มคนละดวงค่ะ ขอใจส้มคนละดวงเช้านี้ เหรียญหมดนะจ๊ะ เลิศไม่เป็นไรแม่ ขอใจส้มคนละดวงเปิดการมองเห็นให้กับผู้หญิงคนนี้ค่ะ ได้ไหมคะ เลิศขอบคุณคุณเจค่ะ ขอคนละดวงค่ะ เช้านี้100คน100ดวงได้ไหมคะ น่ารักมาก ขอบคุณค่ะ100คน100ดวงค่ะ100คน100ดวงค่ะ เลิศสุดๆค่ะ สวยทุกวันเลยแม่ ขอบคุณค่ะ ส่งพลังไหมคะ ขอใจส้มคนละดวงค่ะ จะมาแค่4ดวงไม่ได้นะคะ คนดู140ใจส้ม4ดวงเพชรอำลานะคะ แม่คิดถึงเหมือนกันค่ะ อยากกินน้ำโค้กเวอร์ตอนนี้ ร้านนี้มีแต่กาแฟ ผู้หญิงคนนี้อยากกินโค้กค่ะ เพิ่มความละมุน แม่กลับบ้านไปทำงานได้แล้ว ยังไม่สะดวกค่ะ ลิปสีสวยมาก ขอบคุณค่ะ วันนี้เราจะย้ายโรงแรมกันนะคะ เราจะเข้าสู่โหมดวัฒนธรรมของจังหวัดอยุธยา ทุกคนพร้อมกันไหมคะ ที่จะไปเข้าสู่โหมดอยุธยาเมืองเก่า พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมพิมพ์ว่าพร้อมค่ะ เป็นโรงแรมสไตล์ luxury สไตล์การะเกดนะคะ เป็นโรงแรมที่ทรงพลังในด้านของเรือนไทย พร้อมพร้อมเลิศ พร้อมเยอะมากค่ะ พร้อมเยอะมากค่ะ ผู้ชายขึ้นง่ายไหมคะ คิดว่าขึ้นง่ายนะคะ สั่งมัทฉะเซนทราไม่ใช่ที่ของเพชรเลิศ สวัสดี260ท่านค่ะ ทำไมวันนี้ดูเรียบร้อยเลิศ เมื่อวานจะขอถ่ายรูปกลัวไม่ให้ถ่ายที่ไหนคะ ที่ไหนคะคุณน้ำค้าง ผู้หญิงคนนี้ไม่เคยที่จะไม่ให้ใครถ่ายรูปด้วยค่ะ ผู้หญิงคนนี้ทรงพลังเสมอ และก็ friendly กับแฟนคลับค่ะ ขอใจส้มคนละดวงค่ะ ใครยังไม่เคยเข้าด้อมสแกนได้ที่คลิปล่าสุดเจอที่เซ็นทรัลศูนย์อาหารอ๋อสวัสดีลูกบีมค่ะ แม่น่ารักมากเลอค่าสุดๆคืนนี้พร้อมเป็นทูตวัฒนธรรม ทานอาหารเช้าไหมวันนี้ไม่เคยทานค่ะ เมื่อไหร่โรงแรมมันจะเปลี่ยนกฎเนาะเป็นใครไม่ทานอาหารเช้าก็รับเป็นอาหารจานเดี่ยวไปหนึ่งจานอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ว่าไหม สำหรับคนที่แบบมาเพื่อปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ย ไม่เคยจะทันใช่สวัสดี350ท่านค่ะ อุ้ยแม่จอเลิศเนาะ สวัสดีลูกแชมป์สวัสดีแม่จ้อค่ะ ID หนึ่งนะไม่มีใจส้มแล้วก็ไปเปลี่ยนอีก ID หนึ่งมาให้ใจส้มลูกสาวโอ้ยเลิศสุดๆขอบพระคุณค่ะ คนดูทะยานมาก เพราะผู้หญิงคนนี้ทรงพลังค่ะ ขอบพระคุณแม่จ้อค่ะ วันนี้ไปลานลาน มองแรงมาก แกน่ารักเนาะ ช่องหนึ่งส่งของขวัญไม่ได้ชีก็ไปย้ายช่องอีกช่องหนึ่งมาส่งของขวัญให้ลูกเลิศ แม่นอนกี่โมงคะเมื่อคืนเอาจริงๆปะแม่หลับตั้งแต่กลับมาเลยค่ะ ยาแก้แพ้เลิศมาก แม่หลับตั้งแต่กลับมาเลยค่ะยาแก้แพ้เลิศสุดๆ เดี๋ยววันนี้ดาราจะไปทำเล็บทำผมทานข้าวแล้วก็ย้ายเข้าโรงแรมใหม่นะคะแล้วเดี๋ยวจะไลฟ์สดกันน่าจะไม่เกินบ่ายสามนะคะทำเล็บ1แมททำผม1แมทแล้วก็ย้ายเข้าโรงแรมนะคะ แม่ย้ายเข้าโรงแรมเป็นเรือนไทยลูก เป็นเรือนไทยที่ทรงพลังที่สุดในอยุธยาค่ะราคาค่าห้องอยู่ที่ประมาณ 1,700 บาท รอติดตามค่ะ ชีวิตที่ลงตัวเลิศ หิวน้ำโค้กมากตอนนี้ ย้ายอยู่อยุธยาถาวร มันคือกิจวัตรประจำวันของคุณลูกคุณหนูใช่ค่ะ สวัสดีแม่เฮเลนค่ะ ส่งแม่กาลเกต พี่เพชรเปลี่ยนชื่อเหรอคะพี่เพชรก็ชื่อเพชรอยู่แล้วนะคะนามสกุลกมุทมาศคือนามสกุลพี่เพชรค่ะ เพชรกมุทมาศ แม่มาโปรโมทรีสอร์ทหนูหน่อยได้ไหมคะเดี๋ยวหนูให้ที่พักฟรี ที่ไหนลูก อยู่จังหวัดอะไรลูกแล้วแม่ไม่ต้องเติมน้ำมันไม่ต้องกินข้าวเลยนะ มึงใช่แต่ที่พักกู แม่ไม่ต้องเติมน้ำมันไม่ต้องขึ้นเครื่องบินไม่ต้องกินข้าว ทุกอย่างต้องอยู่ใน full package ค่ะกูเป็นเน็ตไอดอลอันดับหนึ่ง รีวิวทีหนึ่งทั่วทุกมุม ตายแล้วจะมาให้แค่ที่พักฟรี ไป อำลาค่ะ ไม่แรงหรอกค่ะ สองห้องบวกค่าน้ำมัน <coughs> กูยังไม่รู้เลยว่ารีสอร์ทที่ไหนไม่ใช่ไปถึงอยู่ในดงอยู่ในดอย ถ้ารีสอร์ทหรูหราลูกคุณหนู พอจะไปอยู่ คนก็จะไม่ได้ด่าว่าเราเป็นเน็ตไอดอล ที่ไม่แพง เอาวันนี้หวยออกนี่ว่าเนาะตายแล้วขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ614ค่ะกับ15 614กับ15ค่ะ เนี่ยลูกกูมันไม่เป๊ะเท่าแม่มันหรอก 11:30 นะแม่ความเป๊ะ สุดท้ายกูเป๊ะสุด ลูกเบลบอก 11:30 หน้าโรงแรมนะแม่สุดท้ายใครเป๊ะสุดเพชรปะปลาค่ะ ความเป๊ะยกให้เพชร ใครไม่เป๊ะเพชรเป๊ะ ถ้าเธอเป๊ะฉันก็เป๊ะ ถ้าเธอผอมฉันก็ผอม 11:30 ความเป๊ะ รอแป๊บหนูอยู่ศาลากลางเห็นไหมล่ะความเป๊ะ ศาลากลางคือที่ไหน ศาลากลางคือฝั่งตรงข้ามเหรอ ใครอ่ะ พี่ตองเหรอ
ทำอะไร
สวัสดีค่ะ นั่งรอลูกสาวมารับค่ะ แม่ทำไมแตงไทยเยอะจังอ่ะ
ทำอะไรถ่ายละครเหรอ เออเนี่ยกำลังจะบอกว่าแบบมาขอ PK กับดาราสัก3 ใน 5บอกว่าเผื่อแฟนคลับดาราอยากทำบุญกิโลละ9 บาทเด้งมาฝั่งนี้
อ๋อ9 บาทเหรอ
ใช่ดาราทำอะไรคะ
แล้วทำบุญไปกี่ร้อยกิโลแล้วหนูเห็นไปวัดทุกวันเลยอะขยันเวอร์
หญิงคือมันสุกเยอะมากดูดิมันขายออกไม่หมดเราก็ต้องแบบ9 บาท ทำบุญวิ่งไปวัดอืม
ไปค่ะ ใครอยากทำบุญตรงนี้นะคะเข้าไปที่ห้องพี่ตองได้เลยค่ะกิโลละ9 บาทนะคะพี่ตองไปทำบุญที่วัดไปทำบุญที่โรงเรียนเอาไปทำบุญให้กับเด็กนะคะแล้วก็คนชรานะคะกิโลละ9
อืม
บาทไปค่ะ
จริง
ย้ายไปช่องพี่ตองนะคะจะมีคอนแทคอยู่ค่ะ ทำบุญเลิศๆเสริมสิริมงคลนะคะทำสักคนละ10
ดาราอยู่ไหน
โล20 โลนะลูก เพชรชี่ทำมาแล้วเกือบ 50 โลค่ะ
ทำปุ๊บถูกหวยปั๊บ
หนูอยู่โรงแรมที่อยุธยา
ทำปุ๊บถูกหวยปั๊บ
ไปทำบุญกับพี่ตองนะคะกิโลละ9
อืม
บาทค่ะ
อืม
ใครโอนเสร็จแล้วพี่ตองจะจดชื่อเอาไว้นะคะว่ากิโลกี่กิโลนะไปทำบุญได้เลยค่ะ
ได้ ตอนไปถวายพระก็จะอ่านชื่อตอนกรวดน้ำทุกท่าน
เลิศ
จำ
มันอร่อยเหรอพระชอบกินเหรอ
มันอร่อยมันหวานหอมหล่อนกินไม่อาจจะส่งไปให้ตอนแหล
ไม่
รอบล่าสุดกลัวไปให้ขอนแก่นเอาไปให้เป็น10-20 โลทิ้งหมดไม่กินหมด
เอาไปทำบุญนะดีแล้วกิโลละ9 บาทข้ามฝั่งไปได้เลยค่ะ
อืม อืม ทำ
I love TikTok. TikTok บอกกูอีก สวัสดีลูกอะตอมค่ะ ลูกสาวแม่ I love Pesci และ เดินจำกัดอีกแล้ว ช่างมันเถอะน้อง เราสวย เราทรงพลัง จำกัดดีดี สวัสดีน้องพริมค่ะ โอ้ยวันนี้ไม่มี energy เลยอ่ะ มีใครจะเติม energy ให้หน่อยได้ไหมคะ วันนี้เพชรไม่มี energy เลยอะค่ะ สัก3กระป๋องสัก3ขวดมา ไม่มี energy เลยค่ะ เพิ่ม energy จำกัดดีดี จำกัดอีกแล้ว คนดู60จบ Energy อ่อมสุดๆ TikTok ขยันกันซีดาราใช่ ดาราทอแล้วลูกอะตอม แม่ทอแล้วลูก แม่หมด energy ค่ะ แม่สวยขนาดนี้ไม่ยังแอนตี้แม่ ผู้หญิงคนนี้หมด energy ค่ะ ปิดกั้นอีกแล้ว ยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยปิดกั้น ต่อเนื่องไม่ได้แล้วหญิงเตือน2 รอบแล้ว เราละเมิดนโยบายความซื่อสัตย์ ตอนนี้เหลือช่องเดียวแล้วหญิงเพชชี่ Power Girl แต่ Power Girl จะกลับมาตอน3 ทุ่มหญิง ตอนนี้เหลือ Power Girl ช่องเดียวแล้วหญิงแต่มันจะกลับมาตอน3 ทุ่ม Power Girl เลิศยังมีช่องอีกเหรอโอ้ตายแล้วเลิศ <coughs> เหลือ Power Girl หญิง เพชชี่ Power Girl อ๋อนี่เหรอ Begin Again แล้วเหรอแล้วรู้ได้ยังไงว่ามันไม่ปิดกั้น เหลือเพชชี่ Begin Again เลิศกดติดตามเพชชี่ Begin Again หน่อยค่ะ แล้วก็ใครจะเติม energy ให้เพชรเติมได้เลยนะคะขอเป็นเบียร์ช้าง2ค่ะ เพิ่งซื้อมาเมื่อคืนเลิศใครจะเติม energy ให้เพชรให้เพชรไม่ออกนะคะขอช้าง2 ขวดค่ะ เริ่ม เซ็นทรัลล่านี่มันไฮโซจริงๆวันนี้ถ้าหนูถูกหวยจะมาเติม feel ให้แม่แบบเลิศๆโอเคขอบคุณค่ะ วิสาแม่ทำไมต้องซื้อหวยด้วยวะกูงง คนรวยๆเขาซื้อหวยกันเหรอลูกเขา แม่ไม่เห็นเคยซื้อหวยเลยวะเพราะแม่กลัวไม่ถูก เพชชี่ Begin Again เลิศ เพชชี่เริ่มใหม่อีกครั้งเลิศรู้เรื่องค่ะ ขออำลาได้ไหมคนดูมันไม่ขึ้นแล้วแหละ ขออำลาช่องนี้นะคะไปเจอกันเพชชี่ Begin Again ค่ะ รอให้มันอนุมัติก่อนคงอีกนานแหละเป็นเดือนแหละกว่ามันจะอนุมัติอีกรอบหนึ่งช่องเนี้ย ไปเจอกันช่องเพชชี่ Begin Again ค่ะ